สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BK Auto Garage ช่องที่รวบรวมทุกความเคลื่อนไหวของยานยนต์แห่งอนาคต ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์เครื่องบินหรือแม้กระทั่งเรือรุ่นล้ำสมัย สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับนวัตกรรมทางน้ำแห่งปี สองพันยี่สิบหก กับเรือสั้นสัญชาติไทยหรือที่หลายคนเรียกกันว่า short thai boat สองพันยี่สิบหก ที่ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่รักในความเร็ว ความคล่องตัวและดีไซน์ที่ไม่เหมือนใคร Short Thai Boat สองพันยี่สิบหก คือเรือขนาดกระทัดรัดที่ได้รับการพัฒนาโดยทีมวิศวกรไทยซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการออกแบบเรือพลังงานไฮบริดและระบบขับเคลื่อนอัจฉริยะ ตัวเรือถูกสร้างขึ้นจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ทำให้สามารถลอยและเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วแม้ในสภาพน้ำที่มีคลื่นแรง จุดเด่นของเรือลำนี้อยู่ที่การผสมผสานระหว่างความคลาสสิกของเรือไทยดั้งเดิมเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้อย่างลงตัว ดีไซน์ภายนอกของ Short Thai Boat สองพันยี่สิบหก มีความโดดเด่นด้วยเส้นสายโค้งมนและทรงเพรียวที่ช่วยลดแรงต้านน้ำ ด้านหน้าออกแบบให้มีส่วนหัวเรือแหลมเพื่อให้แล่นได้เร็วและมั่นคงขณะเปลี่ยนทิศทาง ด้านท้ายติดตั้งระบบ Jet Propulsion ที่ให้กำลังขับเคลื่อนสูงและลดเสียงรบกวนได้มากถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับเรือรุ่นเดิมๆตัวถังเคลือบด้วยวัสดุป้องกันรังสี ยู วี และเคมีในน้ำทะเลจึงทนทานและดูใหม่ตลอดเวลา สำหรับเครื่องยนต์ Short Thai Boat สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบไฮบริด Marine Power ที่รวมพลังงานจากเครื่องยนต์ไฟฟ้าและน้ำมันเข้าด้วยกัน ผู้ใช้งานสามารถสลับโหมดได้ตามต้องการ เช่นโหมด Eco สำหรับการล่องเรือช้าๆ ประหยัดพลังงานหรือโหมดสปอร์ตสำหรับการเร่งความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้ถึง เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง นอกจากนี้ยังมีระบบชาร์จพลังงานจากคลื่นน้ำที่ช่วยเติมแบตเตอรี่ขณะวิ่ง ทำให้สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานโดยไม่ต้องจอดชาร์จบ่อย ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบให้มีความหรูหราและทันสมัย แม้จะเป็นเรือขนาดสั้นแต่พื้นที่ใช้สอยถูกจัดอย่างชาญฉลาด เบาะนั่งทำจากวัสดุหนังสังเคราะห์กันน้ำ พร้อมระบบระบายอากาศอัตโนมัติพวงมาลัยและแผงควบคุมเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอสัมผัสขนาด สิบสอง นิ้วแสดงข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่ระดับพลังงาน ความเร็วสภาพอากาศไปจนถึงแผนที่ จี พี เอส แบบเรียลไทม์ นอกจากนี้ยังมีระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bose Marine Sound ที่ให้ความคมชัดแม้อยู่กลางทะเล ในด้านความปลอดภัย Short Thai Boat สองพันยี่สิบหก ได้รับการติดตั้งเทคโนโลยี Smart Stability System ที่ช่วยปรับสมดุลของเรืออัตโนมัติเมื่อเจอกับคลื่นแรง ระบบเซ็นเซอร์รอบตัวเรือสามารถตรวจจับวัตถุหรือสิ่งกีดขวางภายในระยะ หนึ่งร้อย เมตร และเตือนคนขับผ่านหน้าจอทันทีรวมถึงระบบ Auto Return ที่สามารถพาเรือกลับสู่ท่าหรือจุดเริ่มต้นได้อัตโนมัติหากสัญญาณตัดขาดหรือผู้ขับเกิดเหตุฉุกเฉิน อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ทำให้ Short Thai Boat สองพันยี่สิบหก ได้รับความนิยมคือระบบควบคุมผ่านสมาร์ทโฟน ผู้ใช้สามารถสั่งสตาร์ทเครื่อง เปิดไฟหรือตรวจสอบสถานะเรือได้จากแอปพลิเคชันเฉพาะของ บี เค Marine Tech ที่เชื่อมต่อผ่านระบบคลาวด์นอกจากนี้ยังสามารถบันทึกเส้นทางการเดินเรือและแชร์ลงโซเชียลมีเดียได้ทันที เรียกได้ว่าเป็นเรือยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งเทคโนโลยีและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม Short Thai Boat สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหนึ่งในเรือที่เป็นมิตรต่อธรรมชาติมากที่สุดรุ่นหนึ่ง เพราะระบบไฮบริดลดการปล่อยคาร์บอนลงได้กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์และวัสดุที่ใช้สร้างตัวเรือสามารถรีไซเคิลได้เกือบทั้งหมด จึงเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับผู้รักการเดินทางแต่ก็ยังคำนึงถึงโลกใบนี้ นอกจากการใช้งานส่วนตัว Short Thai Boat สองพันยี่สิบหก ยังเหมาะสำหรับธุรกิจท่องเที่ยวระดับพรีเมียม เช่นล่องเรือชมวิวเกาะส่วนตัวหรือบริการรับส่งนักท่องเที่ยว เพราะขนาดกระทัดรัดทำให้เข้าเทียบท่าได้แม้ในพื้นที่แคบ อีกทั้งยังสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้ตามความต้องการ เช่นเพิ่มหลังคากันแดดหรือระบบเสียงสำหรับจัดงานกลางน้ำ ในแง่ของราคาแม้จะยังไม่เปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์ว่าอยู่ในช่วงที่เข้าถึงได้สำหรับผู้ที่ต้องการเรือส่วนตัวระดับกลาง โดยมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกทั้งรุ่น Standard รุ่น Pro สำหรับความเร็วสูง และรุ่น Luxury สำหรับลูกค้าที่ต้องการความหรูหราและเทคโนโลยีเต็มขั้น เมื่อพูดถึงความรู้สึกในการขับ Short Thai Boat สองพันยี่สิบหก หลายคนที่ได้ทดลองขับต่างบอกว่าให้ความรู้สึกเสมือนบินอยู่เหนือผิวน้ำ เสียงเครื่องยนต์เงียบการควบคุมแม่นยำและการตอบสนองของระบบเบรกน้ำทันใจ การทรงตัวของเรือทำได้ดีแม้ในสภาพคลื่นแรง จึงเหมาะทั้งสำหรับมือใหม่และนักขับระดับมืออาชีพ เรือสั้นไทยรุ่นนี้ไม่ใช่เพียงยานพาหนะ แต่เป็นสัญลักษณ์ของนวัตกรรมไทยที่ก้าวสู่เวทีโลก เป็นการผสมผสานระหว่างศิลปวัฒนธรรมและเทคโนโลยีที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทุกคน ใครที่กำลังมองหาเรือส่วนตัวล้ำสมัย ดีไซน์โดดเด่น และประสิทธิภาพเกินตัว Short Thai Boat สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบที่สุด และก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง BK Auto Garage ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตที่น่าสนใจจากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ